แต่ก็ยังในเกณฑ์มาตรฐานของทางราชการ
ห้า
บวกยี่สิบ
ห้าสิบสิบห้า ห้าสิบสิบประมาณสิบห้าซีซีครับ
ห้าซีซี
ครับผมสิบห้าซีซีประชาชนก็ได้ก็ได้
ได้เปรียบ
ได้ได้
ครับได้
ได้ปริมาณ
ได้เยอะขึ้น
เพิ่มขึ้นนิดนึง
ครับ
สร้างความเชื่อมั่นได้นะครับความน้ำมันปลอดภัย และทุกแปลงที่เราหน่วยงานภาครัฐก็ดูแลกำกับดูแลทุกที่ครับ ไม่มีอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
การในการตรวจเช็คน้ำมันตามปั๊มต่างๆเนี่ย ตรวจตรวจเพื่อป้องกันอะไรบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะก็มีการตรวจเป็นประจำรายปีอยู่แล้วนะครับแต่ในปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประชาชนมีการเดินทางกันมากใช่ไหมครับมีการใช้รถมีการเติมน้ำมันมากนะครับทางหน่วยงานของเราก็เลยออกมาเพื่อการตรวจเพื่อให้ความมั่นใจว่าทุกๆสถานีบริการน้ำมันเนี่ยจะมีการจ่ายน้ำมันได้ทุกๆหัวจ่ายก็จะเต็มลิตรแล้วก็ประชาชนก็จะได้น้ำมันตรงนะครับตามราคาที่จ่ายไปนะครับและปริมาณได้ครบถ้วนครับ
ก็ฝากถึงประชาชนให้มั่นใจ
ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดลำปางและทั่วประเทศได้มั่นใจเลยนะครับว่าในทุกๆช่วงเทศกาลเนี่ยที่มีการเดินทางกันเยอะๆเนี่ยเราเราจะออกมาร่วมกันตรวจอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในอย่างในพื้นที่จังหวัดลำปาง สองพัน กว่าหัวจ่ายเนี่ยครับเราก็จะตรวจเกือบเกือบครบเลยนะครับแล้วก็ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกๆหัวจ่ายเนี่ยจะจ่ายได้ตรงตามจำนวนเงินที่ประชาชนได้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 จ่ายเงินไปครับ